อนุบาลดาราสมุทร แพรวพราวบริสุทธิ์สดใส ล้ำเลิศวิชาเกรียงไกร เทิดไว้คุณธรรมประจำตน ระเบียบวินัยเกรงกล้า กิริยาอ่อนหวานฝึกฝน ภาคเพียรเรียนอ่านอดทน สร้างคนสร้างชาติพัฒนา น้ำเงินขาวเราภูมิใจ เพราะเราใสลูกแม่มารี น้ำเงินขาวเราภูมิใจ เพราะเราใสลูกแม่มารี อนุบาลดาราสมุทร เรื่องรองของพุทธสุดสดสี เพียรพร่ำย้ำเตือนทำดี ศิษย์นี้มีครูนำทำการศึกษา รักเรียนมุ่งไกลภายหน้า นามดาราที่นี้ดีสม ก้าวเดินใครใครใครชม รื่นรมพวกเรารักดารา น้ำเงินขาวเราภูมิใจ เพราะเราใสลูกแม่มารี น้ำเงินขาวเราภูมิใจ เพราะเราใสลูกแม่มารี อนุบาลดาราสมุทร เรื่องรองของพุทธ สุดสดสี เพียรพร่ำย้ำเตือนทำดี ศิษย์นี้มีครูนำทำการศึกษา
ในการจัดพิธีมอบวุฒิบัตรในวันนี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญ 4 ประการด้วยกันคือ 1. เพื่อให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดในระดับปฐมวัยของโรงเรียน มีความรัก ความสามัคคี และมีความภาคภูมิใจในสถาบันโรงเรียนดาราสมุทร 2. เพื่อให้นักเรียนระลึกในพระคุณครูบาอาจารย์ ที่ให้การอบรมสั่งสอนจนกระทั่งสำเร็จชั้นสูงสุด ในระดับปฐมวัยของโรงเรียน 3. เพื่อปลุกจิตสำนึกของนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติ 4. เพื่อส่งเสริมแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นน้องต่อไป
อนุบาลดาราสมุทร แพรวพราวบริสุทธิ์สดใส ล้ำเลิศวิชาเกรียงไกร เทิดไว้คุณธรรมประจำตน ระเบียบวินัยเกรงกล้า กิริยาอ่อนหวานฝึกฝน ภาคเพียรเรียนอ่านอดทน
ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับนักเรียนระดับปฐมวัยปีที่ 3 โรงเรียนดาราสมุทร ทุกคนที่มีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาระดับหนึ่ง ซึ่งการได้รับวุฒิบัตรในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจแก่ตนเองและครอบครัว จากปรัชญาของโรงเรียนดาราสมุทรเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า การศึกษาคือการพัฒนาคนทั้งครบ ร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคม และด้วยนโยบายการจัดการศึกษาสู่ทศวรรษที่ 9 ที่มุ่งเน้นการยกระดับการจัดการศึกษา สู่กระบวนการให้การศึกษาอบรมแบบองค์รวม จากการบูรณาการ 6Q รวมถึงอัตลักษณ์นักเรียน รัก เมตตา รับใช้ ซื่อสัตย์ และพอเพียง เพื่อจะได้เป็นคนบริบูรณ์ นักเรียนจะเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และมีคุณธรรม สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ของโรงเรียนดาราสมุทร เชื่อว่าคณะผู้บริหาร คณะครูโรงเรียนดาราสมุทรทุกท่าน จะเป็นแรงใจกำลังใจแก่นักเรียน ในการที่จะก้าวสู่อนาคตอันมั่นคงต่อไป และที่สุด ขอพระแม่มารี องค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนดาราสมุทรทรงปกป้องคุ้มครอง และอวยพรให้นักเรียนจงก้าวหน้าต่อไป ในด้านการศึกษา จงประสบความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น และขอให้นักเรียนทุกคนจงนำความรู้ความสามารถไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือไปประกอบอาชีพเพื่อช่วยพัฒนาประเทศชาติ ด้วยความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองและต่อสังคมที่ได้ตั้งใจไว้ ขอพระเจ้าอวยพร
หนูขอปฏิญาณตนว่าข้อหนึ่ง หนูจะตั้งใจเรียนหนังสือ ข้อสอง หนูจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อ คุณแม่ คุณครู และทุกคน ข้อสาม หนูจะรักโรงเรียนเหมือนบ้านของหนู Hi everyone, let's say the pledge. Please repeat after me.
น้ำเงินขาวเราภูมิใจ เพราะเราใสลูกแม่มารี น้ำเงินขาวเราภูมิใจ เพราะเราใสลูกแม่มารี อนุบาลดาราสมุทร เรื่องรองของพุทธสุดสดสี เพียรพร่ำย้ำเตือนทำดี ศิษย์นี้มีครูนำทำการศึกษา รักเรียนมุ่งไกลภายหน้า นามดาราที่นี้ดีสม ก้าวเดินใครใครใครชม เรื่องพรหม
วันนี้พ่อก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ ได้พาเข้ามาสู่ เรื่องราวแห่งนี้ได้ นะครับขอบคุณคุณครูทุกคนคุณครูพาเข้ามาถึงเรื่องนี้ได้ก็ไม่ต่างจากคุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วก็ในรั้วดาราสมุทร ในเรือลำนั้น ทุกคนได้เติบโตขึ้นจริงๆก็มองเห็นได้เป็นภาพลักษณ์ที่ปรากฏอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นในนามของ คณะกรรมการโรงเรียนคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาดาราสมุทรแห่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทั้งคุณครูคุณพ่อคุณแม่ไว้ในโอกาสนี้
น้ำเงินขาวเราภูมิใจ เพราะเราใสลูกแม่มารี น้ำเงินขาวเราภูมิใจ เพราะเราใส ลูกแม่มารี อนุบาลดาราสมุทร เรื่องรองพงพุทธสุดสดสี เพียรพร่ำ